สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวโครเชต์แกลเลอรี่ทุกท่านนะวันนี้ มาเจอกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนถักตัวอักษรโครเชต์นะครับวันนี้จะมาสอนถักตัว D D dog นึกออกใช่ไหมตัว D ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ โอเคนะอุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคือไหมพรมขนาด3พาย กับเข็มหัวทองเบอร์4ส่วนใครอยากได้งานขนาดไหนก็ลองไปเลือกไหมกับเข็มดูนะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิ้นงานกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าการถักตัว D เนี่ยมันจะคล้ายๆการถักตัว O การขึ้นชิ้นงานคล้ายๆกับตัว O เลย ถ้าเพื่อนๆที่ใครที่ถักตัว O ได้แล้วตัวนี้ไม่ยากแน่นอน เอาละเราจะมาขึ้นงานด้วยโซ่นะครับให้เพื่อนๆถักโซ่18ครั้งนะครับ18โซ่ โอเค 1เดี๋ยวนะโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอเคครบแล้วเนาะ เมื่อเพื่อนๆได้โซ่18โซ่แล้วนะ จากนั้นเราจะทำเหมือน ตอนถักตัว O เลยคือ นำเข็มนะครับ มาแทงที่หลักแรกโซ่แรกนะ เพื่อที่จะรอหอให้มันเป็น งานวงกลมเนาะ นี่นะ เกี่ยวไหมเข้ามาครับ ปึ๊บรอหอเรียบร้อย โอเค ได้กันแล้วเนาะ จากนั้นนะครับเราจะขึ้นต้นแถวด้วยการถักโซ่1ครั้งนะครับ ปึ๊บ เพื่อนๆคนไหนที่เดี๋ยวเวลาจบงานนะจะจำไม่ได้ว่าจบที่โซ่ตัวไหนเราจะจบที่โซ่ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆเอาเส้นด้าย ร้อยเข็มแล้วก็มาสอดไว้เป็นหลักก็ได้นะจะได้ไม่งง โอเค ต่อมานะครับ ให้เราถักคด6หลักนะครับ ถักคด6หลักก็เริ่มจากหลักนี้เลยหลักที่เรามารอหอเมื่อกี้นี่แหละ6หลักนะครับ1 2 3 4 5อุ้ย เดี๋ยวนะ 5เอาใหม่ งานมันไม่แน่น 4แล้ว 5 5แล้ว 6 โอเค ได้โค้ด6ครั้งแล้วนะครับ จากนั้นให้เราถักโค้ด3ครั้งในหลักเดียวกันนะครับ ถักโค้ด3ครั้งในหลักเดียวกัน เริ่มกันเลย 1 หลักที่ 1 2 3 โอเค 3 ครั้งในหลักเดียวกันนะครับ จากนั้นเราจะถักโค้ด3หลักนะครับ 3 หลัก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 โอเคนะ ได้กันนะ เมื่อถักโค้ด3หลักแล้ว ต่อมาให้เราถัก V 1 หลักนะครับ 1 ถัก V 1 หลัก จากนั้นให้เราถักโค้ด1หลัก นะครับ โค้ด1หลัก โอเค แล้วก็ถักต่อไปก็ถัก V ถัก V 1หลักนะครับ ตรงนี้ดูดีๆนะ อย่าหลงกันนะ แล้วต่อไปก็ถักโค้ด1หลัก ถักโค้ด1หลักนะครับ ต่อไปก็ถัก V 1หลักนะครับ ถัก V 1หลักนะ โอเค ต่อมาเราจะถักโค้ด2หลัก 1 2 สุดท้ายนะครับ เราจะจบด้วยการถัก V 1หลักนะครับ ถัก V 1หลัก โอเค ทันกันนะ มันจะมี ช่วงตรงนี้ที่แพทเทิร์นมันจะคล้ายๆกันก็คือ ถักโค้ด1หลัก แล้วก็ถัก V 1หลักนะครับ เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ เดี๋ยว ก็คือ มันจะ จะประมาณ2ชุดนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกทีนะ กันงง สังเกตตรงง่ายๆ ตรงนี้เราถัก โค้ด3ตัวบนหลักเดียวกันใช่ไหม จากนั้นเราต่อด้วยถักโค้ด3ตัว โอเคนะ เมื่อเราถักโค้ด3ตัว3หลักเสร็จแล้ว เราจะถัก V 1หลัก แล้วก็ถักโค้ด1หลัก ถัก V 1หลัก ถักโค้ด1หลัก แล้วก็ถัก V 1หลักนะครับ โอเคนะ ไม่งงนะ พอถัก V ตรงนี้จบแล้ว เราก็จะต่อด้วยถักโค้ด2หลัก พอถักโค้ด2หลักเสร็จแล้ว เราจะจบด้วยการถัก V อีก1หลักนะครับ ก็จะจบเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมารอหอกับโซ่แรกนะครับ โอเค จากนั้นให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะ โอเค ตัดไหมแล้วดึงขึ้นมาได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เก็บปลายอะไรให้เรียบร้อยนะ ซ่อนไว้ สอดซ่อนไว้ ก็เรียบร้อยครับ เห็นไหม ตัวดี ง่ายๆเลย D dog D dog อันนี้เรายังไม่ได้รีดนะ ถ้าเรารีดเนี่ย ลายมันจะชัดกว่านี้อีก โอเค สวยงามนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ลองทำแล้วเนี่ย งงกับแพทเทิร์นหรือว่าติดขัดตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ ผมจะคอยบอกอยู่นะครับ ตัวดีไม่ยากเลย สำหรับคราวหน้าผมจะมาสอนถักตัวอะไรกันนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ โครเชแกลเลอรี่นะครับ สวัสดีครับ